สวัสดีค่ะ กวางนะคะจากแบรนด์ไออุ่นค่ะ
ตัวนี้ก็คือปกป้องตั้งแต่ฟันซี่แรกของน้องเลยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะที่มีปัญหา
ถ้าจะให้พูดว่าทำแบรนด์เข้าสู่ปีที่แปดแบบนี้แล้ว ธุรกิจของเราเติบโตไปมากแค่ไหน ก็ขอยอมรับตรงๆเลยนะคะว่าแบรนด์ของเราแม้จะขยับไม่มากขึ้นไม่เร็ว แต่ว่าทุกๆก้าวของการกระทำของแบรนด์เราทุกๆก้าวของการเติบโตของแบรนด์เรานั้น มีกำลังใจมีแรงสนับสนุนจากทั้งคุณแม่ที่เคยมีลูกเป็นคนแรก หรือบางคนก็มีลูกเป็นคนที่สอง เป็นคนที่สามแล้วนอกจากนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยก็ยังจะช่วยบอกต่อสินค้าของแบรนด์ไออุ่นให้กับเพื่อนๆใช้อีกด้วยนะคะ
ผมหนาคิ้วดกดำต้องไออุ่นค่ะ
อยากคิ้วเข้มต้องใช้ไออุ่นนะคะ
แนะนำคุณแม่มือใหม่ทุกคนนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ
นั่นก็เป็นความประทับใจค่ะที่ทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยยังอยากจะพัฒนาสินค้า เพราะว่าเรารู้ค่ะว่ายังมีคุณแม่ที่ยังติดตามชื่นชอบ แล้วก็เชื่อมั่นในแบรนด์ของไออุ่นอยู่นะคะ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือคิดค้นค่ะ คิดค้นทุกๆอย่างนะคะ ที่สามารถนำมาช่วยแก้ปัญหาสิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคุณแม่ แล้วก็เด็กๆได้นะคะ ถามว่าเคยเหนื่อยไหม เคยท้อไหม ก็คงมีบ้างนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ถอยค่ะ แม้หลายคนจะบอกว่าสังคมในยุคปัจจุบันนี้ มีลูกน้อยลงนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับเด็กเนี่ยไปได้ไม่ไกลหรอก แล้วยังไงล่ะ ก็ใจมันรักไปแล้ว เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วใช่ไหม ก็อยากฝากให้คุณแม่มือใหม่หรือว่าใครก็ตามที่ยังไม่เคยใช้สินค้าไออุ่น ลองเปิดใจใช้สินค้าของเราดูนะคะ เผื่อคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดีๆเหมือนกับคุณแม่ที่ชื่นชอบสินค้าของเราค่ะ
นี่ไออุ่นเซรั่มบำรุงคิ้ว
จากนั้นเราก็ปื๊ดวาดง่าย